คราวนี้อาจจะจำได้ขึ้นมาฟื้นความจำขึ้นมา
โอ้บอกว่าอิ่มแล้วเลยเหรอ
หาอิ่มแล้วเหรอกินข้าวดีมากกินข้าวลำ
กินได้ขี้ได้ตาย
โทรศัพท์ใครดัง
กินข้าวลำ
ตื่นอยู่ค่ะตื่นอยู่
โอ้หลับแล้วเหรอ
ตื่นค่ะตื่นอยู่ค่ะแดนต้นพ่อท่านมาเยี่ยม
เออ
พ่อท่านมาเยี่ยมนั่น พ่อท่านมาเยี่ยมสิกขมาตุอ่านตน
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
นี่ไงกำลังยืนมองอยู่เนี่ย
เห็นไหมนี่ต้องดูนี่ไม่ไม่มีไอ้นี่
จำได้ไหม
เห็นยัง เห็นยัง
จำ
เออ
จำได้พยักหน้าเลยพยักหน้า
เออ
อ๋อใครยืนอยู่ข้างหลัง
เออ
มุมมันไม่ได้ ขอบคุณครับ
ใครดัง
เก้าสิบเท่าไหร่แล้วเนี่ย ฮะ
สองสี่เจ็ดสามเก้าสิบสองนะเก้าสองเก้าสอง
พอจำได้ไหม จำได้ไหม
นี่ใคร
ไม่ได้แล้วไม่รู้เรื่องแล้ว
แสนดิน
ไม่ได้ละ
นี่ได้ไหมเนี่ย ใส่แมสไม่รู้เรื่องใส่แมสจำไม่ได้ เออจำได้ไหม เออเนี่ยหน้าหล่อๆเงี้ยเนี่ย
ท่านติดขาอย่างเงี้ยอย่าจำได้
อ๋อยังจำ
ท่านสมหวังเนี่ย
อ๋อจำชื่อเดิมด้วย
บอกว่าปเตกาคำฝันปูบุญไม่ใช่เหรอประมาณ
ปูบุญนะ
นั่นแหละปูบุญเนี่ย
วันนั้นพันเตลินพระเดินผ่านมาข้างนอกนะคะถามว่าใครว่าพันเตลินพระทำไมไม่นุ่งผ้าท่านพูด ทำไมไม่นุ่งผ้าทำไม
ไม่ใส่ผ้าคลอง
โอ้คงไม่ใส่ผ้าคลอง
ไม่ค่อยคลองผ้าเนาะ
อ่าหน่อยไม่
พูดไม่ครองผ้าทำไมไม่ไม่นุ่งผ้า
จำได้ว่าเยาวลักษณ์เนี่ย
ก็ปเตสร้างฝันใหม่เนี่ยเรียนว่าเนี่ยปเตสร้างฝันใหม่แล้วเก่ามันไม่ดีเหรอ
มันจะมีแบบไอ้มุกมุกแบบเก่าสำนวนยังเหมือนเดิมโอ้สำนวนนี่เรียกว่าพวกเราแบบว่าทั้งหมดรุ่นแต่อ่านเป็นนี่ไม่มีใครมาพูดมุกแบบอะไร
แววตาใส
หัวยังบ่ขาวหัวยังดำอยู่
ค่ะไอ้เพิ่นจะเคี้ยวเอื้อง เคี้ยวเอื้องมันเป็นการกระตุ้นสมองทำให้สมองดีขึ้นเยอะเลย
กินใช่ไหมนะ
เคี้ยวอยู่ทั้งหลายเนี่ย
มุมนี้ชัดนะมุมนี้ชัดมาก
นึกว่าขยับปากเตรียมจะกิน
หัวยังดำอยู่นี่ไม่ได้เป็นพญาดอก
เคี้ยวลิ้นเคี้ยวปากนี่ตลอดเลย
พร้อมจะกิน อยู่อายุยืนแน่
ไม่เจ็บไม่ป่วยแปลกเลยแปลกจังเลยนะคะ
ดีนะ
ไข่เลยนี่น้ำตาเนี่ยน้ำตาออกเลยเนี่ย
ไม่มันธรรมดาแกว่าน้ำตาไหลบ่อยน้ำตาไหลเอง
แต่กินอาหาร
ต้องต้องคอยพลิกตัวไหม
อะไรยังดีรับรสอะไรยัง
ตอนนี้ไม่มีแผล
ไม่มีแผล
ค่ะไม่มีแผล
ดีนะ
ระวังระวังแผลกดทับไอ้ไอ้นี่มันลองมันช่วยป่ะ
ช่วยค่ะ
ช่วยอ่ะช่วยก็ดี
ลงลง
ช่วยก็ดีอืมช่วยก็ดี
แผลกดทับ
ที่นอนลงช่วยได้เยอะเลย
แล้วก็
เวลาพยาบาลถูหลังนะคะอุ้ยชอบมากเลยค่ะคันมีแรง
ขี้ไข่เลย
ขี้ไข่
ไม่ขี้ไข่ไม่ได้หรอกขี้ตัวเองต้องหาเรียกว่าขี้ไข่
ปะปะสุรีจะมาเปลี่ยนแพมเพิร์ส เจ็ดโมงเช้ากับสี่โมงเย็น เป็นหน้าที่พยาบาล ส่วนอาหารก็เป็นหน้าที่ของแต่ละเวรสิกมาศจัดเวรแต่ละวันกันมา
เธออยู่ท่านี้ตลอด
ค่ะค่ะ
ไม่ได้นั่งก็ไม่ได้
ตะแคงได้ค่ะ
นั่งก็ไม่ได้แล้ว
นั่งนี่ต้องหาอะไรแบบประคองเวลาป้าพัดป้าพัดบุญเป็นคนมาคอยไอเอา
หมุนขึ้น
ตัดผมให้
เดี๋ยววันนี้ขึ้นได้
ผมก็ยาวดี
เยอะอยู่
เก้าเก้าสิบถึงเท่าไหร่
กับสอง
เก้าสิบสอง
ก็สิบสองกับสิบเอ็ดแต้ม
มีสายรัดอกเวลายกให้ชันขึ้นนะจะได้ไม่ขมำ
อ๋อไม่ค่ะก็ก็หมุนขึ้นอีกหน่อย
ไม่รู้จำมาได้
ยังกำลังเยอะค่ะท่านบางทีเปลี่ยนแพมเพิร์สต้องบางทีไม่มีคนช่วยปะก็เอาไอ้มือมัดไว้กับกับราวนี่ค่ะ
แต่ว่า
โอ้แข็งแรงมากเลยค่ะ
แข็งแรง
สมองมันไม่
เดี๋ยวว่าเอากันไม่อยู่ค่ะต้องมีผู้ช่วยแล้วส่วนขาก็ใช้ตัวเนี้ย
โ
โอ้มีอุปกรณ์
อุปกรณ์นะเนี่ย
อุปกรณ์ช่วยเหลือเปลี่ยนแพมเพิร์สเอาขาพาดนี่จะพลิกจะอะไรมันก็
โอ้นี่สร้างอุปกรณ์นะเนี่ย
ไม่ต้องคนช่วยก็ได้
โอ้เก่ง
ให้คุณหนึ่งน้ำ
เขามีขาย
หาให้พอดีมันมีมา
มีขายหมด
คุณพิมพ์ตะวันเขาเอามาให้ดู
ช่วย
ยังเลยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เลยส่งให้คุณหนึ่งหนึ่งน้ำหาข้อมูลให้หน่อย
เออคนเขารู้ว่ามีวิธี
เอา
สมองมันไม่ใช้งานไม่ได้แล้วแต่อื่นดีหมดเลยสมองไม่ดีอย่างเดียวรักจิตใจมันก็จิตใจก็ใช้ไม่ได้ใช้สมองไม่ได้
มันนี่ตอบโต้กันแบบ
อย่างดียังไม่เหมือนพืชทีเดียวยังไม่เป็นพืชยังไม่เป็นพืชยังเป็นจิตอยู่จิตนิยามอยู่
ยังถามหาบาทอยู่ค่ะ
โอ้มีความทรงจำ
บาทฉันยังอยู่ไหมเนี่ยว่างั้น
ถ้าถามหาบาทคือหิวค่ะ
จำบางเรื่องไม่ได้แล้ว
จำได้บ้างไม่ได้บ้าง
บางเรื่อง
มันเสียไปเป็นส่วนๆ
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์มัดมือค่ะ
อ๋อ
จริงว่าเป็นหญิงออกแบบ
โอ้ย
บางทีพันดึงผ้าบางทีดึงผ้าดึงแพมเพิร์นแบบกระจุยกระจายหมดเลยนะคะก็เลยต้องอาศัยอันนี้แล้วก็มัดกันลาว
สิมาเป็นหญิงอ่ะ
สิมาเป็นหญิงออกแบบ
โอ้โหมีฝีมือ
เพื่อเพื่อไม่ให้มันร้อน แล้วก็เอาฝ่ามือใส่ไว้ด้านนี้เอาหลังมืออย่างนี้ค่ะ
มันจะได้ไม่ไม่อับด้วยไม่อับไม่อับแล้วก็จับไม่ได้เดี๋ยวไปเกาไปอะไรฮะ
ไม่งั้นดึงทำเพื่อนเกาไม่เท่าไหร่ดึง
มันทำงานได้ไง นิ้วมันทำงานได้นี่ปะกันนิ้วไว้หมด
มือจะไม่อยู่
กันนิ้วไว้
ถ้าท่านแบบ
แล้วไม่อบด้วยไม่อบ
ใช่ไม่อบ
ได้ยินบอกเพิ่นเว้าพื้นอยู่
หูพึงเลยแต่ว่าไม่ได้เรื่อง
หูท่านยาวๆทำไม่ได้
ไม่ยาวเท่าไหร่แล้ว หูอาตมายาวกว่า อันนี้นี่สั้นนี่ทางนี้สั้น
ติ่งหูมัน
อีรอนมันต้องติ่งหูต้องยาวมายาวมา
อายุยิ่งมากก็ยิ่ง
มันจะมีติ่งหู
นาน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 
มันจะมันจะมีติ่งหูไอ้เนื้องอกออกมา
ตรงนี้ตรงนี้
ค่ะ
บางคนเขาก็มี
อืมอ้าวเอาละ ไปนะ
ออกทางไหนคะ
ไปทางไหนดี
ไปได้จากโมงแล้ว
ทุกเอารองเท้ามาให้หน่อยอ้าวเดี๋ยวก็จะตักอาหารแล้ว